สวัสดีค่ะ ชาวมือใหม่หัดปั่นโดยป้าแตนะคะ วันนี้ป้าแตจะมาแนะนำเทคนิคนะคะ การตวงน้ำผักปั่นอย่างไรสำหรับชาวมือใหม่หัดปั่นนะคะ เพื่อที่ให้เราได้ texture นะคะ ความข้นหนืดตามที่เราต้องการนะคะ ไม่ข้นจนเกินไป ไม่เหลวจนเกินไป และก็ไม่เหลือล้นแก้วจนกินไม่หมดนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องมาแบ่งหมวดหมู่ของผักผลไม้ให้ได้ก่อนนะคะ ซึ่งป้าจะแบ่งอยู่ประมาณ 3 หมวดเนาะ หมวดแรกคือหมวดที่มีน้ำเยอะนะคะ เช่นอะไรบ้าง สาลี่ แตงโม บัวหิมะนะคะ กลุ่มพวกนี้เขาจะเป็นกลุ่มที่แบบกินเข้าไปก็จะน้ำเยอะ คือมันมองเห็นแล้วเราจะรู้เลยแหละว่าน้ำเยอะอ่ะกลุ่มต่อมานะคะ กลุ่มกลางๆนะคะ มีน้ำเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่มีความเป็นอารมณ์แบบข้นหนืดนะคะ กลุ่มนี้ก็คือพวก mixed berry นะคะ พริกหวาน และก็พวกผักใบเขียวต่างๆนะคะ มีความมีเส้นใยแอปเปิลเขียวนะคะ มีความข้นนะคะ มากกว่ากลุ่มแรกนะคะ น้ำน้อยกว่ากลุ่มแรกแต่ไม่ข้นหนืดอ่ะเรามาดูกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มนี้จะยากนิดหนึ่งคือเรียกว่ากลุ่มข้นหนืดนะคะ ถ้ากะไม่ดีสมูทตี้เราจะข้นเหนียวมากนะคะ กลุ่มนี้ได้แก่ถ้ามองกันง่ายๆเลยก็คือเผือกมันต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเขาเรียกอะไรเพียค่ะ ถั่วลันเตานะคะ กลุ่มพวกนี้จะข้นนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผลไม้ก็กลุ่มกีวีนะคะ แก้วมังกรนะคะอะโวคาโดประมาณนี้ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ในสูตรของเรามีส่วนผสมพวกนี้นะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีตวงนะคะ วิธีตวงนะคะ เราก็จะ mix รวมกันอยู่แล้วนะคะ ทั้ง 3 หมวด กลุ่มน้ำเยอะ กลุ่มกลางกลางกลุ่มข้นหนืดนะคะ แล้วเวลาใส่นะคะ ของแข็งนะคะ ครึ่งแก้วนะคะ ค่อนแก้วและเกือบเต็มแก้วแบบนี้ค่ะ แล้วเทคนิคนี้นะคะ มันจะไม่ล้นนะคะ สมมตินะอ่ะเอากลุ่มข้นหนืดก่อนนะคะ วันนี้สมมติสูตรนี้มีเผือกนะคะ มี ถั่วลันเตานะคะ กีวี สมมุติเราจะใส่ทุกอย่างที่มีอยู่บนโต๊ะวันนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เนี่ยกลุ่มข้นหนืดนะคะ ประมาณนี้นะคะ1ใน4ของแก้ว กลุ่มข้นหนืดนะคะ ใส่แค่1ใน4ต่อมากลุ่มกลางใส่เยอะได้นะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ อย่างนี้ นะคะ mix กันไปนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่หัดปั่นนะคะ คุณจะแค่นี้แล้วปั่นเลยก็ได้นะคะ ทีเนี้ยเวลาใส่นะคะ เพื่อจะไม่ให้ล้นแก้ว ก็เติมน้ำลงไปให้เต็มแก้วหรือประมาณเท่านี้ค่ะ ตรงคำว่า healthy เนี่ยค่ะ ปั่นออกมาสูตรเนี้ยก็จะพอดีอ่ะแต่ในกรณีที่เราแบบอยากใส่ส่วนผสมหลายอย่างทีเนี้ยค่ะ ถ้ามันเป็นส่วนผสมที่มีน้ำเยอะเนี่ยเราสามารถใส่เยอะได้นะคะ ใส่เยอะได้แบบนี้เลย ถ้าใครกินแทนมื้ออาหารต้องใส่ให้เต็มแก้วเลยนะคะ มันจะเอาอารมณ์ออกมาเป็นสมูทตี้ที่ข้นหนืดพอดี แล้วก็ไม่เหนียวจนเกินไปแบบนี้นะคะ ส่วน ว่าเราจะใส่อะไรปริมาณเท่าไหร่เราก็ต้องดูว่าอย่างเช่นเราเป็นมือใหม่หัดปั่นผักใบเขียวอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ข้นหนืดอย่าเพิ่งใส่เยอะเน้นกลุ่มที่น้ำเยอะๆก่อนแต่ดัชนีน้ำตาลต้องต่ำนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยน้ำตาลมันก็จะสูงแล้วก็ทำให้อ้วนได้เหมือนกันแม้ว่าจะเป็นน้ำตาลฟรุกโตสก็ตามนะคะอ่ะเสร็จนะคะของเหลวค่ะเทลงไปแบบนี้ นะคะ แบบนี้เลยแค่นี้พอค่ะเผื่อเราจะต้องเติมนะคะโยเกิร์ต เติม superfood เติมมะนาวเมื่อปั่นออกมาเสร็จนะคะมันจะพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวป้าจะพาไปดูโอเคค่ะเมื่อเราตวงทุกอย่างได้แบบนี้แล้วนะคะเห็นไหมคะเราจะเหลือพื้นที่อยู่นิดนึงนะคะ ประมาณนี้2นิ้วนะคะเพื่อที่จะใส่ superfood ต่างๆนะคะอ่ะเททุกอย่างลงไปในโถแบบนี้นะคะ โยเกิร์ตสัก2ช้อนนะคะ2ช้อนธัญพืชต่างๆอ่ะใส่ลงไป นะคะ ชุบ ชุบ และก็ superfood นะคะพวกนี้นะคะโปรตีนนะคะ วันนี้เราจะใส่แค่โปรตีนอย่างเดียวอ่ะโอเค เราจะใส่แค่โปรตีนอย่างเดียวปกตินะคะป้าจะใส่นี่เลยไฟเบอร์จุลินทรีย์วิตามินต้านแก่ผักผงนะคะซึ่ง superfood ป้าเนี่ยมีประมาณแบบวันวันหนึ่งใส่ประมาณแบบเกือบ10ตัวอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเยอะแต่วันนี้เราจะใส่แค่โปรตีนอ่ะ เรามาลองดูว่ามันจะได้แบบ อย่างที่ป้าบอกจริงไหมนะคะ โอเคค่ะปั่นเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือการปั่นแบบที่เราไม่แยกโทนสีเห็นไหมคะสีน้องออกมาก็จะอารมณ์คล้ายๆน้ำพริกกะปิเล็กๆนะคะ นี่คือการปั่นแบบไม่แยกโทนสีได้ไหมได้อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะสีน้องก็จะไม่ค่อยน่ารักแต่เรามาดูว่าปริมาณที่เราได้นะคะจะอย่างที่ป้าบอกไหมนะอ่ะมันจะล้นไหมหรือมันจะพอดีเห็นไหม texture มันจะไม่ได้ข้นหนืดมากจนเกินไป เห็นไหม texture แบบกำลังทานง่ายๆเห็นไหมเราก็ไม่ล้นพอดิบพอดีแก้วพอดีเลยค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเราใส่ส่วนที่เป็นข้นหนืดมากกว่านี้มันก็จะข้นมากขึ้นไปอีกเห็นไหมคะให้เราปั่นประมาณสักไม่เกิน7ครั้งนะคะหรือประมาณ1สัปดาห์ต่อเนื่องเราจะรู้แล้วว่าจะใส่อะไรปริมาณเท่าไหร่นะคะและก็ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง หัดปั่นนะคะเริ่มต้นไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะป้าขอเชิญชวนให้ทุกคนนะคะติดตามที่กลุ่มมือใหม่หัดปั่นโดยป้าแตและถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณและคนที่คุณรักนะคะแชร์ไปให้เขาได้ดูค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับป้าแตค่ะ Smoothie Queen of Thailand จ้า